ครับผม สวัสดีครับ เรามาอยู่กับ ID นี้นะครับผม เฟซยกเฟซนะครับ ยังไม่ได้ผูกอะไรเพิ่มนะ เฟสว่าง1นะครับ เมลของขวัญยังไม่ได้ผูกนะครับ ID ตัวละครตามนี้นะ เรามาดูที่ รูปลักษณ์นะครับ ไม่มีนะครับ อ่ะ เราจะได้อะไรบ้างนะครับ ID นี้ราคา 13,000 บาทนะ 13,000 บาทนะครับ เราจะได้อะไรบ้างนะตามนี้นะ ชุดประมาณนี้เลยนะครับ เราไปดูที่ปืนเลยดีกว่าครับ 13,000 บาทได้อะไรบ้าง มี AK ตัวนี้นะ ปากกามี3กระบอกนะครับ 13,000 บาทยกเฟสนะครับ ได้ M4 level 7 น้ำแข็งนะครับ ตอนนี้ ใครที่หาอยู่นะครับ แล้วก็ยังได้ The Full Level 1 นะ ปืนอื่นๆนะ มี UMP อีก1กระบอกนะครับ กระทะนะ กระทะมี5อัน ร่มประมาณนี้นะ ก็คือหลักๆก็คือจะได้น้ำแข็งนะครับ แล้วก็ปืนอัพ4กระบอกนะ 5กระบอก เลเวล1 4กระบอก เลเวล7น้ำแข็งนะครับ อ่ะ เซต The Full ชุดนี้มีนะ ชุดนี้ก็มีนะครับ ดาวเทา ชุดนี้ก็มีนะ ชุดนี้ที่เปิดไปเมื่อเร็วๆนี้นะ ไดโนเสาร์นะ มี2ชุดเลยนะ ยังไม่ได้ไปย่อยนะ อ่ะ ก็ชุดไม่เยอะนะครับ แต่ว่าก็มีชุดที่เป็น <coughs> ค่อนข้างจะหายากอยู่พอมีนะครับ 13,000 ครับ ใครสนใจมาจัดไปครับ ส่วนหัวนะครับตามนี้นะ ส่วนหน้ากากนะครับ เสื้อ เกง หมวก โอเค สีเข้าชุดหน่อย อ่ะ กระเป๋านะ เครื่องประดับ ประมาณนี้เลยนะครับ 13,000 บาทนะครับ รับประกันความปลอดภัยนะครับ ยกหมดสะอาดเฟสว่าง1นะครับ ราคาตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าถูกหรือแพงนะช่วงนี้ แต่ว่าตัวนี้ 13,000 บาท ใครที่ชอบนะครับ M4 น้ำแข็ง เลเวล 7 นะ ฉายาตามนี้นะครับ จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ เงินเดือนออกก็มาดู ID ได้นะครับ ก็คือ ID ที่ตั้งแต่ 80 ขึ้นมานะครับ ยังมีว่างอยู่นะครับ ใครถูกใจมาเอา ID นี้นะครับ ฝากซื้อ เอ้ย ฝากขายเติม UC ติดต่อ Admin พันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ไว้ใจเช่นเคยครับ สวัสดีครับ